โอ้โห
นั่งให้เหมือนหน่อยดิ
ภาพนักท่องเที่ยว
ฮัลโหล
ชาวไทย
เออนั่นแหละ
ที่มาจาก จังหวัดแถบภาคเหนือ
อี
กำลังเดินทาง
ข้างหลังหน้าอาหรับ
เข้าสู่ตลาดน้ำตาลหลวง
ใครมานั่งคุยก่อนเนอะ ไอ้จอนเสื้อแดงมา จอน โอ้เอ้ย เออมันติดดี ไม่ได้ เรา
ขณะนี้เราก็เป็นการถ่ายทำวิดีโอชุดตลาดน้ำ ดำเนิน
ข้างหลังนั้นอาหรับ
ถ้าจะเข้าสวนเข้าอะไรก็ บอกชาลีบอกชาลีถ้าจะเข้าสวนก็บอก
สองคนหลังเหมือนอาหรับนะ
นี่เป็นคณะของกลุ่มอบต.ทางเขตทางภาคเหนือตอนบน เข้ามาเที่ยวจังหวัดราชบุรี
นี่ครับ สวยครับสวย
ก็เป็นการท่องเที่ยวชมชีวิตลำคลอง นี่ก็เป็นประชาชนตัวหนึ่งที่
หมาว่ายน้ำ
ลงมาเล่นน้ำ
เนี่ยอุดมสมบูรณ์ไหมหมายังว่ายน้ำเลยไหม
มีความคิดเห็นยังไงครับกับเกี่ยวกับโครงการของตลาดน้ำดำเนินฮะ
อืมก็
นะ
ปัจจุบันมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยี่ยมชมแถวนี้บ่อยไหมฮะ
เยอะมากครับ
เยอะใช่ไหมครับ
ก็ยังรู้สึกว่ามันยังเป็นหนึ่งในการท่องเที่ยวที่แบบมีชื่อเสียงของโลกอยู่ครับ
ครับผม
มีนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาเที่ยวเยอะ
นี่ก็เป็นความคิดเห็นของเหล่านักท่องเที่ยวที่เข้ามาเยี่ยมชม ภายใน โครงการของ ท่าเรือตาลหลวง